ทุกคนมีเป้าหมายหมด ทุกคนอยากประสบความสำเร็จ แต่ปัญหาก็คือไม่กล้าลงมือทำมีเสียงในหัวเยอะแยะมากมาย ถ้าทำไม่สำเร็จล่ะ ถ้าล้มเหลวล่ะ มันเลยดึงเขาไม่ให้เขากล้าที่ลงมือทำสิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทุกคนมี สาม วิธีนี้ผมเชื่อเลยว่าทุกคนจะกำจัดเสียงในหัวของตัวเองได้ มีเป้าหมายมีความฝันแต่ไม่กล้าลงมือทำเพราะอะไร หลายๆ คนที่มาปรึกษากับผม ทุกคนมีความฝันหมด ทุกคนมีเป้าหมายหมด ทุกคนอยากประสบความสำเร็จ แต่ปัญหาก็คือไม่กล้าลงมือทำมีเสียงในหัวเยอะแยะมากมาย ถ้าทำไม่สำเร็จล่ะ ถ้าล้มเหลวล่ะ แล้วคนอื่นจะคิดกับเรายังไง พ่อแม่จะคิดกับเรายังไง และถ้าล้มเหลวชีวิตจะแย่ขนาดไหน มันมีเสียงในหัวเยอะแยะมากมาย มันเลยดึงเขาไม่ให้เขาประสบความสำเร็จ มันเลยดึงเขาไม่ให้เขากล้าที่ลงมือทำสิ่งต่างๆ วิธีการเอาชนะเสียงในหัวของตัวเอง ข้อที่หนึ่งเลยคือ คุณต้องบอกกับตัวเองให้ได้ว่าความชัดเจนของตัวเอง เป้าหมายที่ชัดเจนที่คุณต้องการคืออะไร คุณจะไม่ฝันลมๆแล้งๆ คุณจะไม่ฝันลอยๆ แบบสเปะสปะ คุณต้องมีความฝันที่ชัดเจนแน่วแน่หนึ่งเดียวว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร ถ้าคุณมีความฝันที่มันชัดเจน มีเป้าหมายที่คุณอยากได้แบบชัดเจนแน่นอนแล้ว มันจะมีความอยากเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ คุณจะอยากทำมันจะอยากลงมือทำอยากประสบความสำเร็จ ข้อที่สองคือความรู้ บางครั้งในการที่เราไม่กล้าลงมือทำอะไรบางอย่าง บางทีเราอาจจะคิดว่าเราไม่มีความรู้ที่ชัดเจน หรือเราอาจจะคิดว่าความรู้เรายังไม่แน่นพอ เพราะฉะนั้นคุณต้องเติมความรู้ให้กับตัวเอง นักกีฬาระดับโลกแทบทุกคนเลย เป็นคนที่ฝึกซ้อมหนักมาก เขาบอกว่าเวลาที่เขาซ้อมหนักๆเนี่ย เวลาที่เขาชิงแชมป์เขาจะมีความมั่นใจว่าเขาจะได้แชมป์เขาจะชนะอย่างแน่นอน เพราะเขาซ้อมมาอย่างหนักหน่วงแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันความรู้ เพราะฉะนั้นคุณควรจะเติมความรู้ให้กับตัวเองในทุกๆด้าน ประเมินว่าตัวเองขาดความรู้ในด้านไหน ประเมินว่าตัวเองจะต้องพัฒนาสิ่งไหนยังไงที่ทำให้ตัวเองเก่งขึ้น เพราะฉะนั้นคุณเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณมีความรู้ที่แน่น ๆ แล้ว คุณจะมีความมั่นใจและอยากลงมือทำโดยอัตโนมัติ ข้อที่สาม ความอยากและความกระหาย บางครั้งเรามีเป้าหมายก็จริง แต่เป้าหมายนั้นคุณไม่ได้มีความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันจริง ๆ คุณก็แค่ตั้งไว้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่คุณควรจะหาเป้าหมายที่คุณอยากได้มันจริง ๆ มีความกระหาย อยากจะประสบความสำเร็จวันนี้พรุ่งนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมีความอยากเนี่ยมันจะเป็นแรงขับเคลื่อนทำให้คุณนั่งคิดไอเดียหาวิธีการต่างๆทำยังไงก็ได้ที่ทำให้ตัวเองขับเคลื่อนไปข้างหน้าและเข้าใกล้เป้าหมายให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทุกคนมี สาม วิธีนี้ผมเชื่อเลยว่าทุกคนจะกำจัดเสียงในหัวของตัวเองได้ ยิ่งมีเป้าหมายอยู่แล้ว มันจะทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอนเลย ผมเคแมนครับ สิรภพ เจ้งชูช่วย